สรุปข่าวเด่นประเด็นดัง สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์มอบหมายให้เจ้าหน้าที่บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบและติดตามผลนายจ้างสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ เอส เอ็ม อี จังหวัดสุรินทร์ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบ แห่ง และวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่ แห่ง แม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ยังคงระบาดอย่างต่อเนื่อง งานแนะแนวและส่งเสริมการประกอบอาชีพของสำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ยังคงเดินหน้าต่อด้วยความระมัดระวัง ซึ่งที่ผ่านมาได้ดำเนินการแนะแนวอาชีพให้กับนักเรียนในสถานศึกษาจำนวน สาม แห่ง ผู้รับประโยชน์จำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ บูรณาการร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลคูตัน และอาสาสมัครแรงงานคูตัน ตำบลคูตัน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ดำเนินการตามโครงการขยายโอกาสการมีงานทำให้ผู้สูงอายุจังหวัดสุรินทร์ กิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุสู่การเป็นวิทยากรถ่ายทอดภูมิปัญญา โดยกิจกรรมในงานประกอบด้วยการให้ความรู้ตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เทคนิคการนำเสนอและฝึกปฏิบัติ การเป็นวิทยากรฝึกอาชีพ โดยมีเป้าประสงค์เพื่อให้ผู้ผ่านการฝึกอบรม นำไปถ่ายทอดภูมิปัญญาสู่เยาวชนรุ่นหลังต่อไป โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูตัน ให้เกียรติมอบประกาศเกียรติคุณบัตรและปิดการฝึกอบรม ด้านการขับเคลื่อนนโยบายการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมา ลาว และกัมพูชา เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประสานหน่วยงานภาคีเครือข่าย เพื่อเตรียมความพร้อมนำเข้าแรงงานต่างด้าว ตามมาตรา หกสิบสี่ และวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องลุมพินีแกรนด์ สวนป่ารีสอร์ท ตำบลเฉนียง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นางทรงลักษณ์วรภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ มอบนโยบายการจ้างแรงงานต่างด้าวให้กับนายจ้าง และผู้แทนสถานประกอบการจำนวน สองร้อย คน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานให้การต้อนรับ
งานเข้ามาอย่างถูกต้องได้นะคะ ก็ต้องเป็นการนำเข้าตามมติครม.แค่นั้นนะคะถึงจะทำค่ะเพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดให้เราเดินทางปกติไปมาหาสู่หรือหรือเดินทางสัญจรได้เข้าแบบ ปกติอะนะคะแต่รัฐบาลก็พยายามหาช่องทางที่จะให้แรงงานต่างด้าวได้เข้ามาแต่พอเข้ามาแล้วเราก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการและแนวทางที่ จังหวัดประกาศว่า
และได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุรินทร์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์ รวมถึงสำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งผลการดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ สุดท้ายนี้ สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์เตือน แรงงานไทยที่ประสงค์จะไปทำงานประเทศออสเตรเลีย ซาอุดิอาระเบีย โปรดใช้ความระมัดระวังในการบริโภคข่าว อย่าหลงเชื่อบุคคล กลุ่มบุคคล ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ไปทำงานต่างประเทศได้ที่ เว็บไซต์ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ของกรมการจัดหางาน หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด หรือสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ ในวันและเวลาราชการ หรือที่สายด่วนกระทรวงแรงงานโทร หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง กรมการจัดหางาน สร้างสรรค์ข่าวสารโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์